สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ ส่งหากินแบบบ่าวหนุ่ยครับ อันนี้บ่าวหนุ่ยผ้าพีผ้านอ มาดักปลาซิวนะครับดักไว้แล้วครับ แต่สิพามาเก็บมากูครับดักไว้ได้ครึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ มันสิถือบ่ครับพี่น้องไปเบิ่งครับตามบ่าวบีมบ่าวเล็กไปครับ เขาบ่เข้ากะ บอกไว้ก่อนนะพี่น้องเหยื่อนี่มันเป็น ข้าวสวยคลุกกับกะปิครับ ผมก็บ่เคยดอกมันบ่มีครับลองเบิ่ง เดี๋ยวสิเอาปลาซิวไปเป็นเหยื่อปลา สูตรปลาหยังครับพี่น้อง เดี๋ยวตาม บ่าวเล็กไปเบิ่งครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหนุ่ยนี่เด้อครับ ไปชมกันครับ
รุ่นพอดีเลย
บ่าวเล็กก็ขึ้นมาก่อนแล้วครับบ่เห็นครับ
นี่บ่ครับอยู่นี่มึง
ได้รุ่นพอดีเลย
ปลาซิวหน่อยใหญ่ปานใดล่ะบ่าวเล็กเฮ้ย
นี่
เอาอะไรเบิ่งจอมๆเบิ่ง
พอดีเลยรุ่น
สิเอาไปเป็นเหยื่อปลาครับได้อยู่ครับได้บ่หลาย
นี่
มันก็ตัวหน่อยแต่ปลาซิว
พอดีเหยื่อปลาเด้อ นี่โอ้มันตัวหน่อยครับเดี๋ยวให้บ่าวเล็กเทมันก่อนครับ
กุ้งก็ได้
ชีพี่ใหญ่ยังวะ
บ่าวเล็กกำลัง
บ่ปาด
แกะอยู่ครับ
สิบ่ปาด
เอาแกะดากมันบ่าวเล็กแกะดากมัน
ชีพี่ใหญ่ยังวะ จีเลยบ่ได้
เรากำลังเอาเหยื่อลงนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับไม่ได้หากินนะครับเอาไปเป็นเหยื่อครับเหยื่อตกปลา
เอาไปเหยื่อหากิน
ปลากระสูบนะครับปลาสูบ
ที่พี่ตกอยู่ใส่ต่อบัดนี้
เหยื่อปลา
เอามาเบิ่งอย่าจำ
หยังก่อนเล็ก
ปลากระซิบ
ปลาหมอช้างเหยียบครับ หลังแรกได้แค่นี้ครับ
พอที่พี่ตกอยู่ใส่ต่อ
ครับพี่น้อง สายที่สองครับมองที่สองมีบ่ไปเบิ่งก่อน เฮ้ยก็บอกว่าลุยเขาหลายอยู่ครับพี่น้อง บอกหลายอยู่ ถ้ากล่องอยู่หันเด้อ บ่ต้องตามลงมาหรอก เด็ก
สิได้เล่นน้ำ
นี่ห้อยหูมานี่เล็กนี่
อ๋อนั่นเห็นบ่ขั้นบ่วงที่อัน
นี่ครับพี่น้องมีอยู่เด้อ มีอยู่มีอยู่ เอ้ย เอาลุยให้ไปเรื่อยๆครับว่าแต่สิพวกเขาอุ้ยพี่น้องเบิ่งเคยก่อน โอ้ตั้งขึ้น นี่ครับพี่น้อง โอ้ออกแล้ว นี่พี่น้องคุณเบิ่งเนี่ย ข้าวบีมเห็นไหม ได้อยู่ครับ สิ่งประดิษฐ์แบบแปลกปลอมเอาบอเล็ก
เอาตัวนั้นขึ้นมาเบิ่งสิมีคือกันบ่
ทั้งสองก็ได้อู้หลังนี้ก็ถือหลายครับพี่น้อง
โอ้เป็นดำๆเลย
หลังนี้ถือหลายครับ เยี่ยมพี่น้องเยี่ยม เออ ครับพูดหลายครับพี่น้องเยื่อสูนี่เด็ดครับ ซ้ำสีก้อยนี่ครับพี่น้อง โอ้ขึ้นบ่ได้ครับ เอาถอยขึ้นไปเบิ่งบิน เอาเบิ่งเอาถอยขึ้นไปถอยขึ้นไป
เท้าถีบเลย <laughs> เจอสูตรเด็ด
นี่ครับ โอ้ยพี่น้องคนเบิ่งเนี่ยโอ้เจ๊แท้ครับพี่น้อง
เด็ดปลา
เอ้ย เยี่ยมครับ กดอยู่กันบีม นี่ครับทำการเทศแล้วครับพี่น้องเอ้ย ทางนี้เด็ดครับพี่น้อง
แต่บ่มีกุ้ง
แต่ปลาซิวนี่มันอยู่นี่
ยิ้มพิม
นี่ครับพี่น้อง ดูกันชัดๆครับ โอ้นี่ลายพ่อตกแล้วครับก้อยกับพ่อก้อยได้นี่พี่น้องเอาไปเบื้องหลังต่อไปครับ
ล้างเชือกขาดแท้
เอาเบาเล็กกำลังกูครับ หลังที่3ครับ
น้ำลึก
บ่ปานใด
มีอยู่ครับแต่ว่ามันตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้โหเบิ้งเพิ่นเบิ้งเนี่ย
ชิวใหญ่
เอาหลัง3มาถือครับปลาซิวใหญ่ครับ
พูนพูนหัวชิวนำเขาแล้ว
เอามาถึงหลังสุดท้ายครับ บาบีม โอ้ปลาซิวมีตัวใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่แห้งครับพี่น้องเอาไปก่อยแล้วนี่ครับ เอา บ่าวหนุ่ยเฮ็ดคลิป ดักปลาซิวนี่บ่าวหนุ่ยลองเหยื่อไหมนะครับพี่น้องบอกไว้ก่อน ข้าวสวยสุกครับเราก็เอาไปคลุกกับกะปิแค่นั้นครับครึ่งชั่วโมง เห็นผลครับพี่น้อง
ข้าวสวยนี่ก็กินข้าวสวย
นี่ครับ ข้าวสุกนั่นแหละครับข้าวหุงสุกครับข้าวเหนียวข้าวเจ้าอะไรเด้อพี่น้อง
เจ็ดตัว
เอาหลังสุดท้ายครับหลังที่4เทลงโอ้โหเยอะเยอะเยอะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับสัดๆ เอาตัวเพิ่นเบิ่งพี่น้อง เด็กบีบ
ป่วย
โอ้ยได้เยอะครับ เหยื่อปลาเกินแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวต้องไปทำอาหารนำ
เด็ดตัว
เอาคลิปนี้เขาประสบความสำเร็จเนาะครับพี่น้อง บอกอีกเทื่อนึงเด้อ
เดี๋ยว
กะปิคลุกเข้าครับพี่น้อง เอากะปิกับข้าวสวยมาคลุกกันนะครับแล้วก็นำใส่
เท่บาน
ที่ดักกุ้งหรือดักปลาซิวนะครับ แล้วเราก็ทำหยอดลงน้ำนะครับพี่น้อง ผมลองใส่ไปเบิ้งครับครึ่งชั่วโมง
ไปถืออันนี้ไปถือกูไป เฮ้ยเกือบหัวแตกแล้ว
ถือครับ ถือว่าได้ผลครับคลิปนี้เยี่ยมครับ
เราไปล่างหัวคมๆแล้ว
เอาคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับมันเป็นคลิปดักปลาซิวครับผมเป็นทดลองมึงครับลองเหยื่อครับ
เกือบหัวแตก
เหยื่อ ข้าวสวยคลุกกะปินะครับพี่น้อง
ข้าวสวยคุกอันดามัน
ใครสิมาทำตามผมก็ทำตามเลยพี่น้อง ถือว่าได้ผลผมลองเบิ่งผมไม่เคยเห็นดอกกำลังลองครั้งแรกครับปลาซิว ฝ่ายที่หนึ่งเด้อคำว่าอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหนุ่ยเด้อกดติดตามครับ สวัสดีครับ